สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม ShopperKung วันนี้กลับมาต่อกับ ShopperKung Talk อีกครั้งซึ่งเป็น talk กลางเดือน <laughs> อีกแล้ว คือไม่ได้กะทำ talk กลางเดือนบ่อยๆหรอกแต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่อะไรนะพี่บอกมานานแล้วใช่ไหมว่า จะแจกเกมซึ่ง อย่างที่พี่บอกบ่อยๆว่าต้นปีพี่ที่จะแจกเกมเพราะงั้นโอเคเรามาแจกเกมกันดีกว่านะซึ่งก็ โอเคเดี๋ยวพี่จะบอกรายชื่อเกมเดี๋ยวนะพี่ดูก่อนนี่ละตัวรายชื่อเกมที่พี่จะแจกน้องฟังดีๆนะฟังดีๆเกมที่จะแจกในปีนี้นะฮะก็จะมี1 BioShock ภาคแรก1รางวัล BioShock ภาค2 1รางวัล Deadlight Hitman Blood Money Hitman Absolution พวกนี้1รางวัลหมดนะ Mafia 2 Spec Ops The Line Darknet 2 Portal ภาคแรก ไออะไรนะ Orion Prelude ไอที่มันยิงไดโนเสาร์อ่ะมี3รางวัลนะจะแจกฟรีแล้วก็มี Sleeping Dog 1รางวัล Castle Crashers กับ Battle Block Theater มันจะเป็นแพ็กรวมกันอ่ะ1รางวัลนะแล้วก็ How to Survive 1รางวัล Tomb Raider 2รางวัลPayday 1รางวัลแล้วก็ Shadow Warrior อีก1 Shadow Warrior นะอีก1รางวัลซึ่งก็ทั้งหมดนี้พี่จะแจกนะครับฟังเดี๋ยวพี่ไปเขียนบอกโพสต์ใน Facebook พี่อีกทีหนึ่งถ้าน้องคนไหนที่อยากติดตามก็ไปดูใน Facebook อีกทีหนึ่งนะว่ามีเกมอะไรบ้างซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแจก1คนต่อ1 gift ไม่ใช่ว่าแจกอะไรนะไอ้ Tomb Raider มี2 gift แจกคนเดียว2รางวัลไม่มีแจกคนละ1รางวัลแจกคนละ1เกมเท่านั้นนะเพราะงั้น โอเค จะตบมือทำไม <laughs> ใช่ไหมขอโทษโอเคนะก็โอเคก็เดี๋ยวพอคลิปนี้ลงเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาคลิปพี่ก็จะปักโพสเนี่ยโพสบนคลิปที่บน Facebook พี่นะคือถ้าน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกในที่ติดตามช่อง YouTube พี่แต่ไม่ติดตามในเฟซในเพจ Facebook พี่ให้เข้าไปติดตามซะนะครับแล้วก็ไปโพสต์คอมเมนต์บอกไว้ว่า เดี๋ยวนะ ไอ <laughs> คือจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปปักโพสต์นี้ในโพสต์นี้เท่านั้นนะในโพสต์ที่มีวิดีโอนี้เท่านั้นที่พี่บอกเกี่ยวกับรายการนี้ไว้นะให้ไปโพสต์บอกไว้ ซึ่งที่จะให้โพสต์บอกคราวนี้ก็คือจะให้บอกว่าถ้าหากว่าน้องๆได้เล่นเกมกับ The Gang กับ The Gang เนี่ยอยากเล่นเกมอะไรแล้วก็อยากพูดอะไรกับ The Gang หนึ่งคนต่อขอหนึ่งคนต่อหนึ่งโพสต์นะอย่าเกินกว่านี้เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้พี่จะตัดสิทธิ์ทิ้งนะแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าอาจจะเดือนหน้าพี่จะมาจับรางวัลแล้วก็แจกอีกทีหนึ่งนะโอเคนะพี่จะเขียนบอกกติกาทั้งหมดไว้ในโพสต์ที่อยู่ในคลิปนี้ที่เฟซที่เพจพี่เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจปะ เอาน่ะสรุปคือถ้าน้องคนไหนสงสัยอะไรให้เข้าไปดูในเพจพี่โอเคในเพจพี่นะโอเคในเพจพี่เข้าไปดูที่ใต้ลิงก์ใน description นี้ก็มีนะว่า Facebook เพจพี่คืออะไรไปเข้าไปดูเข้าไปแล้วก็ไปนั่งอ่านว่าต้องทำยังไงบ้างมีเกมอะไรแจกบ้างแล้วก็อย่างที่บอกนะขอ1คนต่อ1โพสต์เช่นอะไรนะที่พี่บอกเช่นถ้าเกิดว่าสมมติเป็นตัวอย่างไงตัวอย่าง อยากเล่นเกมอะไรกับ The Gang อยากเล่นไอ้เกมFinal 13 กับ The Gang อะไรเงี้ยอยากบอกกับ The Gang ว่าวิ่งราวเก่งนะอะไรเงี้ยไอ้ที่มุกเล่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปหรืออะไรนะบอกว่าอยากเล่น Left 4 Dead กับ The Gang อยากจะยิงตูดพี่กาแฟเหลือเกินอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็เสร็จแล้วถ้าเกิดโดนใจก็เดี๋ยวจะมีเป็นรางวัลโดนใจของพี่วินพี่กาแฟพี่หลินพี่เกตอะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยว ถ้าเกิดพวกนั้นก็คือเดี๋ยวก็จะเอามาแจกเป็นรางวัลอีกทีหนึ่งนะก็โอเค ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่หลักๆก็อย่างที่บอกนะขอ1คนต่อ1โพสต์ถ้าเกินกว่านี้พี่จะตัดสิทธิ์ขออภัยจริงๆเพราะว่าบางทีน้องบางคนแบบโอ้โหโพสต์รัวเหลือเกินใช่ไหม3-4โพสต์เป็นของตัวเองหมดเลยอันนี้พี่จะตัดสิทธิ์ทิ้งหมดเลยนะเพราะงั้นขอให้1คนต่อ1โพสต์สงสัยอะไรเข้าไปดูใน Facebook เพจที่ใต้ description ข้างล่างนี้นะ โอเคนะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม part หน้าก็เดี๋ยวคุยกันแล้วเดี๋ยวแจกรางวัล ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ